สุดฟินหมูกระทะบนเนินเขากับร้านควนย่างชิล อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันไหนที่เหนื่อยล้าหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง วันนี้พาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันอีกครั้งกับร้านควนย่างชิล ที่พร้อมเสิร์ฟหมูกระทะซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆ ที่มาพร้อมกับวิวธรรมชาติหลักล้าน ท่ามกลางทิวเขา ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านและสถานที่ที่ฟินไปกับธรรมชาติ แต่ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าจะเห็นวิวสวยงามขนาดนี้ต้องจอดรถข้างล่างแล้วเดินขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียกอรรถรสในการกินและเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งร้านควนย่างชิล คำว่าควนในภาษาใต้ ใช้เรียกเนินหรือว่าพื้นที่ที่เป็นภูเขาขนาดเล็ก ซึ่งบรรยากาศของร้านควนย่างชิลเนี่ยตั้งอยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆ โดยตัวร้านมีทั้งโซนนั่งกินหมูกระทะหลายมุมที่นั่ง ทั้งแบบปกติและแบบ วี ไอ พี ซึ่งการตกแต่งรวมๆแล้วเนี่ยเรียบง่ายสไตล์แคมปิ้ง โล่ง โปร่ง สบาย มองเห็นวิวทิวทัศน์ เห็นภูเขาและรับลมจากธรรมชาติได้เต็มๆ ที่ร้านควนย่างชิลยังมีจุด unseen อีกหนึ่งที่คือภายในห้องน้ำที่ชมวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทางเราได้นั่งกินหมูกระทะในโซน วี ไอ พี ซึ่งเป็นซุ้มส่วนตัว มีเสียค่าบริการเพิ่มจากปกติ แต่ว่าจะได้ชมวิวทิวทัศน์แบบใกล้ชิด เรามาเริ่มสั่งกันเลยกับหมูกระทะจัมโบ้สำหรับทานทั้งหมด สามถึงสี่ ท่าน ประกอบไปด้วย หมูหมัก หมูสามชั้น หมูสันคอ หมูเด้งหมักไข่ ลูกชิ้น ปูอัด ปลาหมึกกรอบ กุ้ง และหอยแมลงภู่ พร้อมชุดผัก และน้ำจิ้มรสจัดจ้าน กลิ่นหอมๆจากหมูย่างที่ย่างให้เกรียม เข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากๆเลยค่ะ ย่างหมูให้เกรียมแล้วกินคู่กับข้าวผัดกระเทียมก็ฟินไม่เบา และทางร้านยังมีชุดเซตชาบูสำหรับคนที่ชอบซดน้ำอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางร้านควนย่างชิลยังมีอาหารจานเดี่ยว อย่างยำวุ้นเส้นทะเล และกุ้งผัดพริกเกลือ ที่รสชาติจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันกับบรรยากาศวิวทิวเขาได้ดี ร้านควนย่างชิล หมูกระทะหลักร้อย และวิวภูเขาหลักล้าน หนึ่งใน list คู่มือของการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ใครมาเยือนบ้านนาสารแล้วต้องห้ามพลาดนะคะ